สวัสดีครับ แฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวโฆษณาไทยที่เศร้าสุดๆเลยนะครับทุกคนมันเกี่ยวกับแฟนทุกคนเราจะไปดูกันว่ามันจะเศร้าขนาดไหนแล้วก็อย่าร้องไห้แล้วละกันนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนึ่งล้าน subscribe เมื่อไหร่พ่อแม่แฮทจะมาเที่ยวไทยเด้อเรามาดูกันเลยนะครับมา จีบได้แฟนตายแล้ว
รอด้วยดิเจ็บขา
ขาโดนอะไรอ่ะ
เดินมาทั้งวันแล้วอะ
ถ้าใครเขาใส่รองเท้าแตะมาเดินเขานะวะ โง่
<laughs>
หวัดดีเราชื่อแวว นี่แฟนเราชื่อเบส แฟนเราตาย
เออฟุบเลย
เรานั่งดู เฟซบุ๊ก มันมา แปดสิบแปด รอบแล้ว
อ้าว อ้าว
ความตายจริงๆแล้วมันเงียบมากเลยนะ ใครแฟนไม่เคยตายคงไม่เข้าใจความรู้สึกนี้หรอก มัน มันเร็วๆยังไงก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็หายไป
โหเศร้ามากเลย
ไม่ทิ้งจดหมายไว้ ไม่มีวิดีโอบอกความในใจ ไม่เหมือนกับในหนังเลย
<laughs> โคตรเชยอะ
แม่ง จริงๆแล้วการอยู่กับอีนี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนในหนังแต่แรกแล้วนี่หว่า
อ้าว
นอนกลน ไม่ชอบอาบน้ำ
อ้าว
กวนตีน
อ้าว <laughs>
รสนิยมเสื้อผ้าต่ำ ชอบเล่นมุกเสี่ยว มุกอุบาทยิ่งชอบ แถมก่อนตายยังทิ้งภาระไว้อีก คอม กับลูก
รักเฉย
นี่ลูกมัน ชื่อเจอหลาด แล้วที่พีคที่สุดคืออะไรรู้ไหม อีนี่มันจำวันครบรอบห้าปีไม่ได้
แวว เสื้อใหม่
เมื่อวานวันอะไร
เมื่อวานวันจันทร์
เมื่อวานวันครบรอบ ห้าปีเลยนะเว้ย
มันวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแวว แวว แวว เป็นไรอะแวว
จะมี จะมีบ้างไหม เรือลำนั้น
แกรู้ไหม
ที่พาฉันไป
เรารอหลายอย่างมากเลย
โอ้แย่จัง
ตรงนี้
แต่ทำยังไง
ที่เป็นอยู่นี้
ก็ไม่หายเศร้าสักที
จะรอได้ไหม
เวลาที่ดูข้อความเก่าๆ
เฮ้ยแต่เขาก็ลองใส่รองเท้าอะตอนนั้น
เรื่องที่เคยคุยกันไว้ว่าจะทำด้วยกัน ก็คงไม่ได้ทำด้วยกันแล้ว
ไหนอะบึงบัว สวยเนาะ มา ถ่ายรูปให้มา หันมาถ่ายรูปคู่กับน้องบัวหน่อยแล้ว ดอกบัวมันขึ้นแล้วนะ
<laughs>
จะรอ ก็ไม่รู้จะรออะไร
อ๋อ
จะไปต่อ ก็ยังไปไม่ได้
ฉันยังเดินทางต่อไป เพื่อรอพบดอกไม้
รู้ป่ะ ท้องฟ้าตอนเนี้ย เป็นท้องฟ้าที่สวยที่สุด เขาเรียกว่า วานิลาสกาย
ที่รัก นี่คือดูกูอยากรู้ไหมเนี่ย แฟนตาย เรานั่งดูเฟซบุ๊กมันรอบที่แปดสิบเก้า
อืม
ใคร ใครวะ ทำไมต้องตามไลค์ทุกรูป ว่างมากเหรอมึง ตาเฉียวผมยาว
นี่ใคร
หน้า V shape ดูสวยเลว สเปคมัน น่าสงสัย คอมมัน คอมมันต้อง login Facebook ทิ้งไว้แน่ๆ
มึงมีอะไรกับคนอื่นหรือเปล่าไอ้สัตว์
Password อะไรวะ เคยบังเอิญเห็น ตัวแรกคือ L ลงท้ายด้วย แปดหก ปีเกิดมัน หรือว่า Love Well แปดหก เออ กูขอโทษที่หลงตัวเอง หรือว่า อีนั่น Love นิ้งแปดหก
ฮ่าฮ่าฮ่า
โรคฝันเอง Limp Bizkit ไม่ใช่ Linkin Park ไม่ใช่ หล่อมาก แปดหก Lion King Little Mermaid ลอล่าทากิซาวะไม่ใช่น้ำมันอา อะไรที่มันชอบ แล้วขึ้นต้นด้วยตัว L บ้างวะ เจอราร์ด Love Man U แปดหกโว้ย ฮัลโหลแก เจอหลาดที่เตะบอลอยู่ทีมอะไรวะ
อ้าว
เออว่ะ ลิเวอร์พูลแปดหก <laughs> บอยมากจ้ะลูก
โอ้อาจารย์กูก็รู้ทุกอย่าง
ตั้งรูปเราเป็นวอลเปเปอร์ดิ
ไหนดูสิ <laughs> ขอเสือกหน่อยนะ นี่แก นอกใจฉันเหรอ ฝันดีบ้านแกสิ แต่งงาน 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 มันเคยขอเราด้วยเหรอวะ
ครับ ถ้าเจอแบบนี้ต้องรู้สึกยังไงอ่ะ
คิดถึงเสียงกรน คิดถึงมุกเสียวๆ
ขอบคุณนะ
คิดถึงความธรรมดา
เฮ้ยอย่าร้อง ไม่ร้องไม่ร้อง ของตะวันตะวันคาดหรอใช่ด้วยใช่ด้วยแต่เศร้ามากครับทุกคนซึ้งเลยอ่ะโอ้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาของเราอ่ะมันอยู่ได้ไม่นานเว้ยต้องใช้มันให้คุ้มอ่ะบอกคนที่เรารักว่าเรารักเขาทุกวันนะครับทุกคนคลิปนี้แค่นี้แน่นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ไปร้องไห้ก่อน